ตอนนี้หันหน้ามาสู่สนามการแข่งขันเรือยาว ชิงถ้วยเกียรติยศ กับเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่ หกแล้วครับท่านผู้ชม เป็นเรือเทพเนรมิต คู่กับพรพิชิตนาวา แต่พรพิชิตนาวานั้นเมื่อวานนี้เกือบจะมาถึงสนามครับ มาเลี้ยวซ้ายเข้าที่สนามม่วงมูล นะครับ ชารีพร้อมกับเรือครับเกิดอุบัติเหตุเรือแตก ไม่สามารถทำการแข่งขันได้ เที่ยวนี้ก็ อนุญาตปล่อยเทพเนรมิต พี่น้องจากวัดโพสี ตำบล บะบ้านปริงนะครับท่าตุมสุรินทร์ลงมาลำเดียวครับ ครับโดยเรือลำนี้ ได้ผ่านการตกแต่งหรือการผ่านมือของช่างไพลินเกิดน้อยอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตร โดยมีท่านผู้ใหญ่ประดิษฐ์บุญครอง ท่านผู้ใหญ่สมบัติเติมสูงเนินท่านรองกิติ จำปาทองครับเป็นผู้จัดการเรือ และได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ ท่านพระครูสิริพรหมสอน ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ให้ความเมตตาในการดูแลมาตลอด สิบเอ็ด ตุลาคมก็ได้รองแชมป์อันดับที่สามที่สนามบ้านจานเตย สิบสอง ตุลาคมนั้น เรือที่กำลังลอยลำมาลำเดียวนี้ ได้แชมป์ถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่สนามตำบล เมืองบัว วันนั้นชิงกับบิแหลวลัดฟ้า ส่วนสนามนี้ ใช้ฝีพายชุดมันบ่ยาก โค้ชนัดบาดเจี๊ยบ จับมือประสานใจครับนี่คือเทพเนรมิต และขอขอบคุณน้องดาริงด้วย นะครับ น้องดาริงมณีศรี จากบ้านตาเป็กบ้านยางเก่า และขอขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ นะครับ ที่เขามาร่วมด้วยช่วยกัน ไม่ว่าจะเป็นท่านอดีตประธานสภาครับท่านทวีศักดิ์นาคกระแส ท่านผู้ใหญ่ประสิทธิ์สุภรับ น้องจ่อยท่าสลาโอภาสจันจักร และท่านนายกทุกองค์กรทุกชุมชนด้วยนะครับวันนี้